สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคยครับพี่ มีพระบ้านๆราคาถูกๆนะครับพี่ เอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ และขอให้พี่ดูแค่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบองค์ไหนรักองค์ไหนพี่ทักทายน้องมาครับพี่ยินดีให้บริการแล้วก็ถ้าน้องไปไวเกินไป พี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะพี่เนาะไม่ต้องเกรงใจครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้ยินดีครับพี่ขอแค่พี่ทักทายมาขอแค่พี่โทรมาน้องก็ดีใจแล้วครับพี่เอ้าวันนี้เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่น้องเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวน้องขยับกล้องนิดนึงนี่ขยับกล้องน้อยนะพี่เนาะเรายามเย็นๆวันอังคารแบบนี้เรามาเจอเจอกันครับพี่เอารายการแรกมาเปิดประเดิมเป็นพระเนื้อดินพระร่วงยืนเนื้อดินแบบนี้หลังมุ้งครับพี่หลังลายมุ้งแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่พระร่วงยืนเนื้อดินหลังมุ้งแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆวันนี้เอามาเปิดประเดิมรายการแรกเลยนะพี่เนาะวันนี้ เราเอามาเปิดประเดิมรายการแรกเลยครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆนี่ครับพี่ในซอกเห็นไหมครับพี่ดูในซอกคลาสสิกมากครับพี่นี้ในซอกแบบอื้อหือดู คราบความเก่ายังเกาะติดอยู่ในซอกอยู่ในมุมแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจะจะจัดไปเลยครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี้พระร่วงยืนแบบนี้สวยงามดีครับเป็นหลังลายมุ้งแบบนี้ครับพี่หลังลายมุ้งแบบนี้เลยพี่ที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 แบบนี้เอ้าก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งพี่พี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ดูคราบความเก่าโอ้โหยังเกาะติดอยู่เลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท เอามาเปิดประเดิมรายการแรกเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาพระสังกัจจายสามขาปางอุ้มบาทแบบนี้ครับพี่อันนี้เหมือนจะเป็นเนื้อเงินยวงหรือว่าเนื้อตะกั่วแก่เงินหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอ่อสำริดแก่เงินอะไรทำนองนี้นะพี่น้องแต่ผมดูเนี่ยดูครับพี่เนี่ยดูเป็นเนื้อเงินได้ดูเป็นเนื้อเงินเก่าๆได้เลยนะพี่เนาะดูเป็นเนื้อ <coughs> ดูเป็นเนื้อเงินเก่าๆได้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ นี่ ดูเป็นเนื้อเงินเก่าๆได้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้อ่ะผมแต่ว่าผมตีให้เป็นอ่าสำริดแก่เงินแล้วกันเนาะพี่น้องผมตีให้เป็นสำริดแก่เงินไปแล้วกันพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่พระสังกัจจายเนาะพี่น้องแบบนี้ปางอุ้มบาทครับพี่สามขาแบบนี้สวยงามดีครับพี่ปางอุ้มบาทสามขาแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้ครับพี่เก่าปึ๊กเลยพี่เนื้อหาโลหะเก่าปึ๊กเลยพี่ๆลองดูแบบนี้คล้ายๆเนื้อเงินยวงเงินพดด้วงอะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะออกแก่เงินไปเลยครับพี่ออกแก่เงินไปเลยสักทีเดียวนะพี่น้องแบบนี้พิมพ์สามขาสังกระจายอุ้มบาทสามขาแบบนี้ตั้งได้นะพี่นะนี่ตั้งได้พี่ๆลองดูตั้งได้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาทนี่สังกระจายสามขาปางอุ้มบาทแบบนี้เอาสามร้อยพอครับพี่รายการต่อมาโอ้โหเหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้วพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่แพ้วปวโรแบบนี้ดูครับพี่ดูส้มๆแดงๆร้อนแรงกว่าพระอาทิตย์ณตอนนี้ครับพี่ลองดูครับพี่โอ้โหสวยงามดีสวยสู้ร้อนไปเลยครับพี่แบบนี้เหรียญกันภัยร้อนจริงๆครับพี่ร้อนๆหนาวๆครับพี่ครับพี่ที่บ้านตอนนี้ครึ้มๆบ้างแดดบ้างโอ้โหแต่ว่ากลางวันร้อนจริงๆพี่ๆรบกวน ขอความกรุณาดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่เนาะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยระวังอย่าไปตากแดดเยอะครับพี่ร้อนจริงๆพี่ร้อนมากๆดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับพี่เนาะเอารายการต่อมาครับพี่อันนี้เป็นเหรียญกันภัยนะพี่เนาะเหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้วนี่ครับพี่นี่เลยปวโรแบบนี้อายุเก้าสิบแปดปีวัดลางหมันแบบนี้สวยงามดีพี่ดูพอสะท้อนแสงแล้วแบบเป็นไงพี่สวยแสบตาครับพี่คือนี่มีผิวลุ้งๆแบบนี้ด้วยนะพี่นะลองดูเหรียญปู่แพ้วแบบนี้เหรียญกันภัยแบบนี้สวยงามดีครับพี่เหรียญขนาดใหญ่ เหรียญขนาดใหญ่ๆสวยงามดีหน้าตาติดคมชัดครับพี่ดูหน้าตาติดคมชัดเลยครับพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่สวยงามดีเลยครับพี่น้องสภาพแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าโอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ผิวแบบนี้ก็สวยครับพี่เหรียญกันภัยหลวงปู่แพ้วดูรายละเอียดคมชัดดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเหรียญกันภัยเอาสี่ร้อยบาท เหรียญกันภัยเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นพระพุทธนี่ครับพี่พระพุทธเก่าๆสวยงามดีครับพี่เป็นพระพุทธน่าจะเป็นพระหล่อไม่ต้องเนี่ยหล่อหล่อเก่าสวยงามดีครับเนี่ยพี่ดูฉนวนก้านหล่อแบบนี้ครับพี่เป็นองค์เล็กๆก็จริงพี่แต่ดูน่ารักดีครับพี่มีการปิดทองแบบนี้โอ้โหดูนึกถึงพระรัตนะเลยนะพี่น้องพี่น้องแบบนี้ครับพี่แต่ดูผิวเขาเป็นแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นการลงรักปิดทองครับพี่เนาะเนี่ยครับพี่น่าจะเป็นการลงรักปิดทองมาหรือเปล่าแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่เล็กๆแต่สวยงามดีเล็กๆแต่สวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูเดี๋ยวนะน้องลองตั้งดูซิตั้งได้ไหมตั้งได้สบายไม่มีปัญหาครับพี่นี่เลยครับพี่เอาไปไว้บูชาได้พี่เอาไปไว้บูชาติดโต๊ะติดรถก็ได้พี่เนาะเอาไว้ตั้งที่หน้ารถก็ได้โต๊ะทำงานก็ได้พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่นี่ดู เนี่ยครับพี่เป็นหล่อดินแบบนี้ครับพี่หล่อดินแบบนี้เลยครับพี่ลองดูอย่างนี้สวยงามดีเก่าๆสวยๆมีการลงรักปิดทองนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปนะพี่น้องลองดูครับพี่เก่าดีพี่เก่าดีสวยดี เก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาสามร้อยบาทนี้เล็กๆกำลังน่ารักดีครับพี่อย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปพี่นี่ดูสวยงามดีครับพี่เอ้ารายการต่อมาพระเชตุพนครับพี่พระเอาพระเอาพระกุรุบ้างพี่เนาะพี่เนาะ <coughs> วันนี้หลากหลายเหลือเกินครับพี่ <coughs> น้องก็รู้สึกเอ่อแสบคอแสบคอนะพี่เนาะอากาศร้อนจริงๆพี่เอ้ารายการต่อมาเป็นพระเชตุพนพิมพ์บัวสองชั้นองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่องค์ใหญ่แบบนี้พี่ๆลองดูชินตะกั่วเก่าๆสวยจริงๆพี่ชินตะกั่วเก่าๆสวยดูพี่ลองดูโอ้โหด้านหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันตาเลยครับพี่แบบนี้โอ้โหดูครับพี่แบบนี้เลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูพระเชตุพนพิมพ์ฐานบัวสองชั้นแบบนี้สวยงามมากๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆพี่ๆท่านใดชอบพระเก่าๆผมบอกได้เลยว่าพระเชตุพนก็เป็นอีกหนึ่งรายการพระที่น่าสนใจนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระเชตุพนพิมพ์บัวสองชั้นแบบนี้สวยงามดีครับพี่ชินตะกั่วเก่าๆอย่างนี้ผมบอกได้เลยว่ากำลังคลาสสิกนี่อย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าพิมพ์กำลังคลาสสิกครับพี่ลองดูอย่างนี้เลยครับพี่พระเชตุพนแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท องค์ใหญ่อยู่นะพี่นะองค์ใหญ่อยู่นะพี่นะเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อบ้างโอ้โหพี่ๆลองดูวันนี้พระหล่อเยอะเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อไผ่ครับพี่กรรมการรุ่นสองแบบนี้พี่ๆลองดูต่อคนเลขสองต่อกรรมการพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้นี่จอบครับพี่จอบเข้าไปที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดแบบนี้ครับพี่รอเก่าๆหนาๆพี่ๆลองดูดูพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะก่อนโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีกรรมการตอกเลขสองแบบนี้สวยๆครับพี่สวยๆเลยพี่ๆลองดูนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหโลหะเก่ากึกเลยโลหะเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้โลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่จอบเข้าไปกรรมการตอกเลขสองแบบนี้เอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินหลังยันห้าพี่ๆลองดูเหรียญนี้ถือว่ากำลังสวยเลยพี่เหรียญนี้ถือว่ากำลังสวยเลยครับพี่ลองดูโลหะเก่าๆหลวงพ่อเงินแบบนี้สวยงามดีพี่สวยงามดีนะพี่น้องหลังยันห้าสวยๆหนาๆเลยครับพี่รอหนาๆอย่างนี้รอหนาๆอย่างนี้เนื้อหาโลหะเก่าๆครับพี่โลหะเก่าปึ๊กเลยพี่ๆลองดูโลหะเก่าๆนี่ดูแล้วดูรอยแทงตะไบครับพี่ดูโอ้โหคลาสสิกครับพี่เบอร์ตะไบแบบนี้ก็คลาสสิกดีเลยพี่ๆลองดูนี่อย่างนี้ครับพี่ดูรอยเก็บตะไบแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่หลังยันห้าแบบนี้ครับพี่เขาจะมีสองยันนะพี่เนาะเขาจะมีหลังยันสี่และหลังยันห้าแต่อันเนี้ยน้องไม่ทราบที่มาครับพี่น้องไม่ทราบวัดจริงๆครับพี่เนาะลองดูแบบนี้มีพี่ๆหลายท่านให้ข้อมูลมาแต่ก็ไม่ยังไม่ตรงกันเท่าไหร่ผมก็เลยยังไม่กล้านำเสนอเนาะพี่เนาะเดี๋ยวขอค้นคว้าอีกสักหน่อยนึงแต่ถ้าชัดเจนเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวจะบอกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่แต่ว่าเป็นเหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงิน แน่นอนครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท หลังยันห้าเอาสามร้อยพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากเก่าๆสวยๆโลหะย่นๆมีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆลองดูแบบนี้อยู่ในตลับหนึ่งใบพี่ๆลองดูสวยงามดีพระสวยครับพี่พระสวยเลยนะพี่เนาะอาจจะผ่านการเช็ดล้างมาบ้างพี่แต่ยังดูสวยงามน่ารักดีจมูกลูกชมพู่ตาหมวกแก๊ปแบบนี้สวยครับพี่จมูกลูกชมพู่ตาหมวกแก๊ปแบบนี้สวยงามดีแล้วดูโลหะย่นๆแบบนี้ครับพี่โลหะย่นๆเก่าๆแบบนี้สวยงามครับพี่โลหะย่นๆเก่าๆแบบนี้สวยงามเลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามคลาสสิกดีพี่สวยงามคลาสสิกดีด้านหลังล่ะโอ้โหดูครับพี่รอยย่นโลหะแบบนี้รอยย่นโลหะแบบนี้คลาสสิกมากๆครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมตาหมวกแก๊ปจมูกชมพู่แบบนี้สวยๆองค์ใหญ่ๆล่ำๆถ้าพี่ชอบเอาห้าร้อยบาท มีตลับให้หนึ่งใบเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อโตบางพีครับพี่เหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่อโตบางพีสวยงามดีเหมือนกันครับพี่โลหะเก่าเก่าพี่ผมบอกได้เลยว่าองค์นี้ผ่องออกโอ้โหดูครับพี่ดู สุกเลยพี่ผ่องสุกเลยพี่เนื้อโลหะสุกเลยครับพี่แบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่โหดูสวยงามจริงๆพี่ สวยงามจริงๆ พี่ๆลองดูสวยสวยพี่โลหะเก่าๆหล่อเก่าๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกครับพี่ดูสี โลหะสุกเปล่งปลั่งนะครับพี่สุกเปล่งปลั่งออกแก่ออกแก่เลยครับพี่ออกแก่วันนะแก่เลยครับพี่แบบนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่ดูโอ้โหดูพี่ดูอย่างนี้เนี่ยหนีไม่ออกเลยครับพี่โลหะแบบนี้ผมหนีไม่ได้เลยพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะต่อให้ไม่รู้ที่ถ้าเจอโลหะแบบนี้ก็หนีไม่หลุดครับพี่หนีไม่ได้เลยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่โลหะเก่ากึกเลยพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีครับพี่หลวงพ่อโตบางพีนะพี่เนาะแบบนี้หลวงพ่อโตบางพีสวยงามดีครับพี่นี่ดูสวยจริงๆพี่พี่ลองดูเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท พ่อโตบางพีเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยรายการต่อมาเป็นพระกริ่ง อันนี้พระกริ่งไม่ทราบที่ แต่กริ่งดัง นี่ไม่รู้พี่ๆได้ยินหรือเปล่านะพี่เนาะพระกริ่งแบบนี้สวยงามดีครับพี่กริ่งดังองค์อ้วนๆล่ำๆเลยครับพี่องค์อ้วนๆล่ำๆเลยพี่ๆลองดูนี่ดูสวยงามดีครับพี่แหม่ใต้ฐานก็ เลี่ยมปิดไปนะพี่เนาะน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็น อุดกริ่งนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่เป็นพระเก่าๆสวยงามดีพระกริ่งไม่ทราบที่พระกริ่งจะเป็นอีกหนึ่งรายการพระที่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหจนแต้มง่ายมากๆเพราะว่าเขาสร้างคล้ายกันหมดเลยครับพี่จะมีจุดสังเกตแค่นิดหน่อยหรือว่าเป็นแค่บางเกจิที่เขาจะเขียน ชื่อติดไว้นะพี่น้องแบบนี้แต่ถ้าออกลูกนี้เดี๋ยวผมไม่ทราบที่เลยครับพี่โอ้โหกิ่งเยอะมากนิยมสร้างกันมากในหนึ่งในยุคหนึ่งเนาะพี่เนาะแต่ว่าโอ้โหสร้างคล้ายๆกันครับพี่ยิ่งออกไปเป็นปี สองพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยพี่โอ้โหแยกไม่ออกเลยผมนี่ยอมใจเลยครับพี่แบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่พี่ๆลองดูครับพี่พระกริ่งนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ไม่ทราบที่แต่ตรงนี้เขามีตอกนี้นะ <coughs> เนี่ยพี่เขามีตอกโค้ดนี่เขามีตอกโค้ดนี่ แปดศูนย์ กับโค้ดตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปผมว่าสวยงามดีและพระกริ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรายการพระที่สวยงามแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวิธีการจัดสร้างเนี่ยยุ่งยากแล้วก็ ทำได้ยากนะพี่น้องต้องแบบครบสูตรถึงจะทำพระกริ่งได้อย่างเงี้ยครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบอันนี้น้องไม่ทราบที่หรอกครับพี่พระกริ่งอย่างนี้น้องไม่ทราบที่แต่บอกได้เลยว่าราคาเอามาแบ่งปันแค่สามร้อยบาท พระกริ่งแบบนี้ไม่ทราบที่พี่ๆถ้าทราบที่จัดไปเลยพี่ แล้วกริ่งดังเอาสามร้อยบาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมายี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่วสวยงามดีปีสองพันห้าร้อยเป็นพระพิธีที่ยิ่งใหญ่อีกเป็นโอ้โหถ้าจะเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้เนื้อตะกั่วสวยงามดีมาพร้อมตลับปกเข้ารูปอย่างดีเลยครับพี่ <coughs> ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะไม่ใช่ว่าเอาของรุ่นอื่นมาใส่ครับพี่อันนี้โอ้โหสวยเลยพี่อยู่ในตลับปุ๊กเรียบร้อยแล้วครับพี่แบบนี้เนื้อตะกั่วเวลาปั๊มนะพี่ดูโอ้โหเส้นรัศมีเขาวิ่งออกเฉียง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 ออกเลยนะพี่เนาะเวลาโดนแรงปั๊มเข้าไปนะพี่รัศมีวิ่งออกมาแบบนี้เลยครับพี่กระแสโลหะวิ่งออกแบบนี้เลยตะกั่วสวยดีครับพี่ดูโอ้โหเส้นวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่แบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วสวยงามดีครับพี่เนื้อตะกั่วเป็นเนื้ออ่อนๆหน่อยนะพี่เนาะเป็นโลหะเนื้ออ่อนหน่อยโดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะติดรอยไปแล้วพี่ดูยุบเป็นหลายไปเยอะอยู่นะพี่นะแต่ยังดูน่ารักดีพี่ผมว่าเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยพี่อย่างนี้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูโอ้โหรัศมีวิ่งแบบนี้เลยครับพี่อันนี้เหมือนจะเป็นยันขยื่นด้วยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเป็นเหมือนยันขยื่นแบบนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่นะอย่างนี้เอามาแบ่งปันแค่สามร้อยบาท ยี่สิบห้าศตวรรษครับพี่มีตลับพุกให้หนึ่งใบอย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาครับพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียอันนี้เป็นเนื้อเงินเหรียญเก่าๆครับพี่เนื้อเงินเก่าๆสวยงามดีเนื้อเงินเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่โต๊ะครับพี่อันนี้เหรียญเขาผ่านการใช้งานมานะพี่เนาะเหรียญผ่านการใช้งานมาพี่ๆลองดูเนื้อเงินแบบนี้หลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียก็ยังดูสวยงามดีนะพี่นะขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ยังดูน่ารักดีอยู่ครับพี่อย่างนี้เยือนอินเดียเนื้อเงินครับพี่ พี่ๆลองดูนี่ หน้าตาก็ยังเห็นอยู่ครับพี่แต่อาจจะไม่ได้คมชัดนะพี่เนาะแต่ยังเห็นอยู่กระหนกข้างแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่โต๊ะแบบนี้วัดประดู่ฉิมพีครับพี่เป็นเหรียญเยือนอินเดียแบบนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูครับพี่ ปีสองพันสิบเก้าอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเนาะลองดูครับพี่ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไป เอาสามร้อยบาทนี่หลวงปู่โต๊ะครับพี่น้องดูว่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่ๆลองดูดิใช่ไหมพี่แต่ตรงเนี้ย นี่เหมือนเขาโดนน้ำยานะพี่นะเหมือนเขาโดนน้ำยาหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็เลยออกสีอย่างนี้นั่นเนี่ย เนี่ยแต่ผมดูส่วนตัวเนี่ยผมดูว่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะเขาไม่ติดแววอัลปาก้าครับพี่เขาไม่ติดแววอัลปาก้าดูเหมือนจะเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่เนาะเอาลองดูครับพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญพัดจีนอ่าเหรียญพัดจีนพี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแล้วดูครับพี่ดูติดประหลอด ที่พื้นเหรียญติดประหลอดแบบนี้เลยอันนี้เป็นเหรียญเดิมๆบ้านๆเลยครับพี่ เหรียญบ้านๆเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่เหรียญบ้านๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญพัดจีนนะพี่น้องแบบนี้เหรียญพัดจีน พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนี่ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูครับพี่นี่เหรียญพัดจีนแบบนี้นี่ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ ลองดูเลยลองดูครับพี่นี่มีต่อโค้ดด้วยนะพี่นะมีต่อโค้ดด้วยแล้วข้างในเนี่ยพี่ในตัวหนังสือตัวภาษาจีนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรครับพี่เป็นเหมือนอ่าเทพหรือเปล่าพี่ใช่ไหมครับพี่แบบนี้ครับพี่ อยู่อยู่ข้างในตัวเหรียญแบบนี้เลยครับพี่นี่มีมังกรด้วยมีเทพมีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญพัดจีนสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่ตัวตัดแบบนี้ตัวตัดแบบนี้ครับพี่นี่ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนแบบนี้สวยงามดีครับพี่แต่น้องอ่านไม่ออกพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ตัวหนังสือตัวยันถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่นี่ดูตัวตัดแบบนี้พี่ดูตัดขาดตัดขาดแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่อย่างนี้โอ้ผมชอบนะอย่างนี้พัดจีนนี่ สวยงามดีแล้วมีมังกรด้วยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีแบบนี้เอาสามร้อยบาท พัดจีนเอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพ่อท่านเขียว พ่อท่านเขียวแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่พ่อท่านเขียวเหรียญเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่เลย วัด ผมไม่มั่นใจว่าพี่ๆจะอ่านว่าอะไรนะพี่เนาะเขาอ่านได้สองแบบจะอ่านว่าวัดหลงมนหรือวัดทรงมนก็ได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบสามครับพี่สวยงามดีหลังยันถือว่ายังดูคมชัดดีครับพี่เหรียญเก่าๆครับพี่สวยๆปีสองพันห้าร้อยสิบสามพ่อท่านเขียวแบบนี้สวยงามดีนี่เลยครับพี่สวยๆครับพี่ลองดูนี้สวยงามดีนะพี่นะริ้วจีวรเป็นไงพี่ดูยังคมชัดดีอยู่ครับพี่พระบ้านๆผิวเดิมๆครับพี่หลวงพ่อพ่อท่านเขียวแบบนี้สวยงามดีวัดหลงมนก็ได้นะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบสามหลังยันคมๆสวยๆเลยครับพี่หลังตัวตัวยันคมๆแบบนี้เลยพี่หลังยันคมๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีเอาสามร้อยบาท พ่อท่านเขียวเอาสามร้อยบาทครับพี่ รายการต่อมาเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่แบบนี้ พี่ๆลองดูเถอะครับพี่ลองดูก่อนนี่ให้พี่ดูก่อนเลย เหรียญนี้สวยจริงๆพี่เหรียญนี้สวยจริงๆหน้าตาคมชัดตัวยันคมๆพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสองห้าสามหกเมตตามหานิยมเจริญพรบนอย่างนี้พี่ๆลองดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดครับพี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดครับพี่ต่อโค้ดคำว่าคูณนะพี่เนาะหลวงพ่อคูณปริสุทโธแบบนี้วจนพี่ๆลองดูสวยงามดีริ้วจีวรคมชัดดีหน้าตาคมชัดแบบนี้ข้างบนเขียนเจริญพรบนสวยๆอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีเลยพี่ๆลองดูเมตตามหานิยมมีหลังยันแบบนี้ครับพี่ตัวยันคมๆชัดๆผิวเดิมๆบ้านๆมาแบบนี้เลยครับพี่วัดบ้านไร่สองห้าสามหกนครราชสีมาตัวหนังสือไม่มีล้มสวยงามจริงๆครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณเอาห้าร้อยบาท เจริญพรบนหลวงพ่อคูณเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหเอาใจพี่ๆสายเครื่องรางบ้างสายพระเล็กๆบ้างลองดูครับพี่อันนี้ผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดชุดนี้เด็ดขาดครับพี่อันนี้เป็นลูกสะกดอันนี้น้องไม่ทราบที่หรอกครับพี่ดูลูกสะกดแล้วเขามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรพี่แผ่นแผ่นทองแดงนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ม้วนอยู่ข้างในแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีนี่เขามีกันเหมือนคล้ายๆต่อโค้ดนะพี่ต้องแบบนี้ครับพี่ตัวอุเนาะหนึ่งตัวครับพี่อันนี้ไม่ทราบที่ข้างในมีแผ่นทองแดงม้วนอยู่อย่างนี้นะครับพี่แผ่นทองแดงม้วนอยู่อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนี่สวยงามดีครับพี่อย่างนี้ลูกสะกดเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เก่าจริงพี่แต่นี้น้องไม่ทราบที่นะพี่น้องเนี่ยดูมีแผ่นทองแดงหนาๆม้วนอยู่ข้างในอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท ลูกสะกดเอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปากน้ำอันนี้ไม่ทราบรุ่นครับพี่พระผงปากน้ำไม่ทราบรุ่นแล้วคล้ายๆเขามีอะไรเคลือบพระอยู่กันนะพี่เนาะคล้ายๆก็มีการเคลือบพระอยู่ครับพี่แบบนี้สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับพี่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้ครับพี่นี่ดูหลังกันถือว่ายังดูสวยอยู่นะพี่นะอย่างนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เนี่ยเหมือนเขามีอะไรเคลือบอยู่นะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เหมือนเขาทาอะไรเคลือบบางๆครับพี่นี่ลองดูครับพี่อย่างนี้อันนี้ไม่ทราบรุ่นพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสองร้อยบาท ปากน้ำไม่ทราบรุ่นก็เอาสองร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อล้างป่าช้าหลวงพ่อไปกับวัดกำแพงพี่ๆลองดูเหรียญหล่อเก่าๆคลาสสิกมากหล่อเก่าๆคลาสสิกมากๆเลยครับพี่แบบนี้โอ้โหหล่อเก่าสวยครับพี่นี่ดูโอ้โห ประกบข้างแบบเป็นชั้นแบบนี้เลยครับพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงแล้วพี่ลองดูเนื้อหาโลหะเก่ากึกเลยเนื้อหาโลหะเก่ากึกเลยครับพี่เหรียญหล่อล้างป่าช้าหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่อย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเอาสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นตะกรุดครับพี่ตะกรุดเก่าๆสวยงามดี ถักเชือกแล้วลงรักครับพี่ถักเชือกแล้วลงรักแบบนี้โอ้โหดู แห้งๆลั่นเลยครับพี่แห้งๆจนลั่นเลยครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ดูอย่างนี้เลยครับพี่จุ่มรักเลยก็ว่าได้เลยพี่เนาะชุบรักจุ่มรักแบบนี้เลยครับพี่ดูโอ้โหรักหนาๆเลยครับพี่รักหนาๆแบบนี้เลยแห้งๆครับพี่แห้งๆแดงๆแบบนี้ครับพี่เก่าดีครับพี่เก่าดีเป็นแค่การลงรักนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนี่ยข้างในเป็นเนื้ออะไรทองแดงหรือเปล่า ใช่ไหมขอดูซิ ชึบ น่าจะใช่นะพี่น้องน่าทองแดงครับพี่นี่ดูนี่ครับพี่ตะกรุดทองแดงแล้วก็มีการผมดูเนี่ยเพราะว่าเห็นแบบรักก็ติดอยู่ข้างในนะพี่เนาะเหมือนจะติดรักอยู่ข้างในน่าจะเป็นการจุ่มรักเลยครับพี่ถักเชือกแล้วจุ่มรักแบบนี้ครับพี่ถักเชือกแล้วจุ่มรักเลยครับพี่ลองดูแบบนี้สวยงามดีเก่าๆดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบอันนี้น้องไม่ทราบที่นะขนาดอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะพี่เนาะตะกรุดอยู่ประมาณนิ้วครึ่งแบบนี้ถ้าพี่ชอบ ทองแดงตะกรุดทองแดงเก่าๆครับพี่พันเชือกแล้วก็ ชุบรักเลยครับพี่อย่างนี้เห็นไหมครับพี่รักเขาเกาะอยู่ข้างในแบบนี้เลยอย่างนี้เอาสามร้อยบาท ตะกรุดแบบนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยรายการต่อมาเป็นหลวงปู่สุขครับพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆแบบนี้ก็สวยงามดีพี่ๆลองดูโอ้โหดูครับพี่นี่เลยครับพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงปู่สุขครับพี่ประภามณฑลอันองค์นี้จะเป็นขนาดแบบไซส์เล็กลงมานะพี่น้องไซส์เล็กลงมาพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีเหมือนกันครับพี่สวยงามดีเหมือนกันอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าอันจะเป็นองค์พิมพ์แบบองค์พิมพ์เล็กๆมานิดนึงครับพี่สวยงามดีแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเอาสองร้อยบาท วันนี้บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลยครับพี่ราคาย่อมเยาราคาเอามาแบ่งปันแค่สองร้อยบาทพอนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเอ่ออันนี้เป็นหลวงปู่รอดวังน้ำวนนะพี่เนาะพิมพ์สามเหลี่ยมแบบนี้นานๆจะเจอทีครับพี่หลวงปู่รอดวังน้ำวนพิมพ์สามเหลี่ยมพนมมือแบบนี้สวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆสวยๆพี่ๆลองดูโลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้หลวงปู่รอดนะพี่เนาะพิมพ์สามเหลี่ยมไม่ค่อยเคยเจอนะพี่นะพิมพ์สามเหลี่ยมไม่ค่อยเคยเจอพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่พิมพ์พนมมือครับพี่สามเหลี่ยมพนมมือแบบนี้หลวงปู่รอดบางน้ำวนสวยงามดีครับพี่โลหะเก่าๆสวยงามดีโลหะเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ตรงจุดที่เขาสัมผัสเนี่ยพี่ลองดูผิวเขาเปิดเห็นเนื้อในแบบนี้สุกอลามสตาสบายตาเลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่รอเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูพระรอเก่าสวยครับพี่พระรอเก่าสวยงามดีหลวงปู่รอดบางน้ำวนสวยสวยพี่ๆลองดูนี่ใต้ฐานตะไบแบบนี้นี่รอยรอยตะไบใต้ฐานแบบนี้โอ้โหเบอร์ตะไบแบบนี้คลาสสิกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่เอาสามร้อยบาท และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่กะลาแกะลาหูสวยงามดีแล้วเลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยพี่ๆท่านใดชอบอยากได้ไว้ใช้นะพี่น้องอยากได้ไว้ใช้บูชาแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบสายเครื่องรางสายกะลาแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่ข้างหลังมีรอยจานนะพี่เนาะข้างหลังมีรอยจานแบบนี้เขาเลี่ยมจับขอบมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เก่าสวยดีพี่เก่าสวยดีแบบนี้เลยครับพี่เก่าๆสวยงามดีพระราหูแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบบูชาพระราหูไม่ควรพลาดครับพี่แบบนี้สวยงามมากๆครับพี่พระราหูกะลาแกะแบบนี้สวยเก่าจริงๆพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลย สวยเก่าจริงๆครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูรายการสุดท้ายแล้วพี่รีบเลยครับพี่ดูแล้วชอบองค์ไหนพี่รีบทักทายน้องมานะพี่เนาะระวังไม่ทันนะพี่นะต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยถ้าไม่ทันนะพี่เนาะหลังจานแบบนี้สวยงามดีครับพี่มีเลี่ยมจับขอบมาให้เรียบร้อยอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่รายการสุดท้ายเอาสี่ร้อยบาทนี่กะลาแกะลาหูแบบนี้สวยงามดีพี่ๆท่านใดชอบบูชาพระราหูนะพี่เนาะจัดไปพี่เอาสี่ร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยเก้าสิบห้า ยามเย็นๆวันอังคารแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ก็บอกน้องได้เลยนะพี่เนาะยินดีให้บริการครับพี่ไม่ต้องเกรงใจครับพี่ทักทายได้เลยนะพี่เนาะวันนี้เราต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ